สวัสดีครับ กลับมาพ้อครับผู้บ่าวเกษตรอินทรีย์อีกแล้วเนาะครับ ไวต์ออยล์ใช้แทนกันได้ไหมกับสารจับใบนะครับ ผมจะพูดถึงประสิทธิภาพความเป็นไปเป็นมาการใช้งานข้อควรระวังของสารแต่ละอย่างแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับว่าทั้งสองอย่างนี้ใช้แทนกันได้ไหมกับณัฐชาฟาร์มนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟสวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ผมผู้บ่าวอินทรีย์เนาะผู้บ่าวเกษตรอินทรีย์นะครับโอเคครับไปกันที่ข้อหนึ่งเลย ทั้งไวต์ออยล์และสารจับใบนะครับ จัดเป็นสารประเภทเดียวกันนะครับก็คือสารเพิ่มประสิทธิภาพ สารเพิ่มประสิทธิภาพของยาเคมีนะครับที่เราฉีดลงไปไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงอาหารเสริมหรือว่ายากำจัดวัชพืชนะครับ จัดอยู่ในหมวดสารเพิ่มประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับ แต่การทำงานต่างกันนะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับไวต์ออยล์เป็นสารใช้เพิ่มประสิทธิภาพสารเคมีนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของสารเคมีให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไปนะครับเพิ่มขึ้นจากเคมีที่ไม่ได้ผสมกับไวต์ออยล์ตรงนี้จะมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในข้อสี่นะครับก็คือไวต์ออยล์มีข้อจำกัดค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับในการใช้ส่วนสารจับใบนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของพืชนะครับใช้ในการฉีดวันที่ฟ้าปิดนะครับฟ้าปิดฝนตกฝนลิ่นฝนตกใช้ได้ครับสารจับใบจะทำให้สารเคมีที่เราฉีดเข้าไปกระจายทั่วใบแล้วก็แห้งเร็วขึ้นครับดูดซึมเข้าไปในใบพืชได้เร็วขึ้นแล้วก็แห้งเร็วขึ้นนะครับเป็นประโยชน์ส่วนไวต์ออยล์ถ้าเกิดสภาพอากาศปิดนะครับแดดไม่ออกฝนตกอันนี้เป็นอันตรายต่อพืชนะครับควรฉีดในวันที่มีแดดนะครับแล้วก็ฟ้าเปิดสารจับใบใช้เพิ่มประสิทธิภาพในวันที่ฟ้าปิดนะครับแล้วก็ฝนตกทำให้ได้ผลในการฉีดสารเคมีนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับเพิ่มเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพเหมือนกันแต่ใช้งานต่างกันนะครับประโยชน์ก็ต่างกันสองไวต์ออยล์ด้วยตัวของเขาเองนะครับเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับเพลี้ยต่างๆนะครับเพลี้ยต่างๆเพลี้ยเกือบครบทุกชนิดเลย ส่วนการทำงานประโยชน์การทำงานว่า ไวต์ออยล์ไปกำจัดเพลี้ยแล้วก็ไข่ของแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ยังไง ดูในคลิปเต็มนะครับเรื่องไวต์ออยล์ครับ ส่วนสารจับใบ ไม่มีประสิทธิภาพในการกำจัด แมลงหรืออะไรเลยนะครับ ตัวเขาเองเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ การดูดซึมนะครับ เข้าสู่ใบพืช แล้วก็มีค่าเป็นกลางนะครับ มีค่าเป็น พี เอช เป็นกลาง ทำให้เหมาะกับการผสมกับสารเคมี จบไปข้อสองแล้วนะครับ ส่วนข้อสามเต็มๆเลยนะครับ สภาพอากาศนะครับ ในการใช้ ไวต์ออยล์ไม่เหมาะอย่างยิ่งกับวันที่ฟ้าปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าไอตัวไวต์ออยล์ระเหยช้านะครับ จะทำให้ใบพืช เป็นอันตรายได้นะครับ สอง สารจับ สารจับใบนะครับ สารจับใบใช้ได้ดี แล้วก็นิยมใช้กันในวันที่ฟ้าปิด แล้วก็ไม่มีแดดฝนตกนะครับ ทำให้เขาแห้งเร็ว แล้วก็ได้ประสิทธิภาพการสารเคมีเท่าเดิมนะครับ ไม่ละลายไปกับฝนหรือว่าไม่ไหลออกไปกับฝนนะครับ สารที่เราฉีด ข้อสามแล้วนะครับ ส่วนข้อสี่นะครับ ไวต์ออยล์มีข้อจำกัด สารที่จะมา ผสมนะครับสารที่ผสมกับไวต์ออยล์ได้ห้ามผสมกับ copper นะครับ แล้วก็หรือซัลเฟอร์ หรือกำมะถันนะครับ แล้วก็สาร หมวดพารากวัยนะครับ copper กับกำมะถันมีเยอะนะครับ เราใช้มีมีมีอยู่เยอะในอาหารเสริมของทุเรียน ถ้าจะใช้ไวต์ออยล์ร่วมกับอาหารเสริมทุเรียน ดูข้างขวดดีๆนะครับ ว่ามีซัลเฟอร์กำมะถันหรือกำมะถันไหม หรือว่ามี copper ไหม แล้วก็สารหมู่หมวดพารากวัยนะครับ สารกำจัด แมลง ไม่แนะนำอย่างยิ่งในการผสมไวต์ออยล์นะครับ เขาจะไป จับเป็นสารตัวใหม่ขึ้นมานะครับ อาจจะมีเป็นอันตรายต่อพืช ต่อใบพืชของเราอาจจะไหม้หรือว่าเป็น ด่างเป็นดวงได้นะครับ ส่วนสารจับใบนะครับ ผสมสารเคมีได้ทุกชนิดครับ ไม่มีข้อจำกัดครับ ดีด้วยครับ กับการผสมสารเคมี หมวดที่เป็น ยาฆ่าหญ้านะครับ ซึ่งมียาฆ่าหญ้าหลายๆตัว ที่ถ้าเกิดว่าน้ำมีค่าเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่ามีตะกอนนะครับ สารเคมีจะไปจับตะกอนเหล่านั้นนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพลดลง ถ้าเราผสมสารจับใบเข้าไปนะครับ เขาจะไป ก็คือลดแรงตึงผิวของ ของตะกอนนะครับ ของตะกอนของสิ่งต่างๆ ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็มีค่าเป็นกลางด้วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของ ยาฆ่าหญ้าได้ครับได้ ได้ครับ ต่างกันนะครับข้อสี่แล้วครับ สุดท้ายข้อสุดท้ายเลยนะครับ ไวต์ออยล์ มีข้อจำกัดนะครับ กับ ทุเรียนในระยะ ดอกนะครับระยะดอกทุเรียนตั้งแต่ มะเขือพวงไปเลยนะครับจน หลังหนึ่งเดือนนะครับเป็นลูกเท่าไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ ไม่ควรใช้นะครับ อาอาจจะเป็นอันตรายต่อ ดอกทุเรียนได้นะครับส่วนสารจับใบนะครับใช้กับทุเรียนได้ทุกระยะครับ สรุปข้อดีข้อเสียของไวต์ออยล์และสารจับใบนะครับ ข้อดีของไวต์ออยล์ก็คือ ตัวเขาเองฉีดเพียวๆได้นะครับเป็นสารกำจัดแมลง แล้วก็เหมาะกับ เกษตรอินทรีย์เลยครับเหมาะกับเกษตรกับเกษตรอินทรีย์ แต่ว่าค่อนข้างมีข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้น ส่วนสารจับใบนะครับตัวเขาเองมีค่า พี เอช เป็นกลาง เป็นสาร ลดแรงตึงผิวไม่ทำปฏิกิริยาใดๆกับสารเคมีทุกชนิดนะครับใช้ได้ดีกับสภาพอากาศปิดนะครับ แดดไม่ออกฝนกำลังจะตกตกลินปล่อยๆฉีดได้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าถามใจผมนะครับ ถ้าต้องการกำจัด แมลงก็ใช้ไวต์ออยล์ได้ครับ ถ้าต้องการ สารจับใบ เพิ่มประสิทธิภาพของสารเคมีได้ดีก็ แนะนำเป็นสารจับใบนะครับ ไม่ควรใช้ทดแทนกันครับใช้ทดแทนกันไม่ได้เป็น เพิ่มประสิทธิภาพเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพคนละจุดครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ